สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ตอบชัดๆ สิบหก คำถามสุดฮิต เราไม่ทิ้งกัน แบบไหน ได้ไม่ได้ เงินเยียวยา ห้าพัน บาท ธนาคารกรุงไทย ไขข้อข้องใจ สิบหก คำถาม เราไม่ทิ้งกันยอดฮิต จ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาท แบบไหนได้ไม่ได้ หลังประชาชนสงสัยเพียบ จากกรณีที่รัฐบาลได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โดยการแจกเงินเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาท จากการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เป็นเวลา หก เดือน ระหว่างเดือนเมษายน ถึงเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือคนละ สามหมื่น บาท โดยวันที่ สิบ เมษายนนี้นะครับ เป็นวันที่ สาม สำหรับการโอนเงินให้กับประชาชนอีก หกจุดสี่ แสนคน ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น และล่าสุดนะครับ Facebook Fanpage กรุงไทยแคร์ของธนาคารกรุงไทย ได้โพสต์ข้อความตอบคำถามที่น่าสนใจ เกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ที่เปิดให้มีการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน จำนวน สิบหก คำถาม เพื่อไขข้อข้องใจให้กับประชาชน โดยระบุว่า คำถามที่หนึ่งนะครับ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือเป็นนักเรียน นักศึกษา มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ คำตอบก็คือ ไม่ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากไม่เข้าคุณสมบัติของมาตรการนี้ เพราะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หรือยังเป็นนักเรียน นักศึกษา จะถือว่ายังไม่ได้อยู่ในวัยทำงาน ไม่ใช่กลุ่มแรงงาน ลูกจ้าง หรืออาชีพอิสระ ซึ่งหากมีหนี้กยศ จะได้รับการพักหนี้ตามมาตรการช่วยเหลือด้านอื่นๆอยู่แล้ว คำถามที่สองนะครับ กลุ่มคนว่างงานอยู่ก่อนแล้ว มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ คำตอบก็คือ ไม่ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากผู้ที่ว่างงานอยู่ก่อนแล้ว ถือว่าไม่ใช่กลุ่มแรงงาน ลูกจ้าง หรืออาชีพอิสระ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่นการถูกเลิกจ้าง ลดเงินเดือน หรือสถานประกอบการถูกปิด คำถามที่สาม กรณีประกอบอาชีพขับรถสาธารณะ และมีใบขับขี่ประเภทสอง มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ คำตอบก็คือ สามารถเข้าไปลงทะเบียนในระบบได้ แต่ทั้งนี้นะครับ การพิจารณาจะเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการ คำถามที่สี่ ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ขับรถแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือมัคคุเทศก์ มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ คำตอบก็คือ สามารถเข้าไปลงทะเบียนในระบบได้ เพราะผู้ประกอบอาชีพกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่ทางรัฐมีฐานข้อมูลที่ชัดเจนอยู่แล้ว ทำให้สามารถตรวจสอบความเดือดร้อนได้ คำถามที่ห้า กรณีมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนมีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ คำตอบนะครับ สามารถเข้าไปลงทะเบียนในระบบได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการพิจารณาจะเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการ คำถามข้อที่หก ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ คำตอบนะครับสามารถเข้าไปลงทะเบียนในระบบได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการพิจารณาจะเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการ คำถามที่เจ็ด ผู้ค้าขายออนไลน์มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ คำตอบนะครับไม่มีสิทธิ์เนื่องจากถือว่าธุรกิจยังดำเนินการไปได้ตามปกติ และการขนส่งสินค้ายังดำเนินได้ จึงไม่เข้าคุณสมบัติของมาตรการนี้นะครับ คำถามข้อที่แปดนะครับ กลุ่มข้าราชการข้าราชการบำนาญมีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ คำตอบนะครับไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากยังได้รับการดูแลจากรัฐอย่างสม่ำเสมอ คำถามข้อที่เก้า หากลงทะเบียนสำเร็จแล้วแต่เพิ่งนึกได้ว่าบันทึกข้อมูลไม่ถูกต้อง จะขอแก้ไขหรือยกเลิกแล้วลงทะเบียนใหม่ได้หรือไม่ คำตอบนะครับ ผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้แต่หากกรณีที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียนไม่สำเร็จเท่านั้นที่จะกลับไปลงทะเบียนใหม่และระบุข้อมูลให้ถูกต้องได้ แต่ถ้าข้อมูลของการลงทะเบียนเรียบร้อยและเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคุณสมบัติแล้วจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลได้ และไม่สามารถลงทะเบียนซ้ำได้นะครับ คำถามข้อที่สิบ ต้องการทราบว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วหรือไม่ คำตอบนะครับสามารถเข้าไปตรวจสอบการลงทะเบียนได้ดังนี้ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เมื่อลงทะเบียนสำเร็จจะขึ้นข้อความสองรูปแบบคือ หนึ่ง กรณีระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือจะขึ้นข้อความว่าระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผลการได้รับสิทธิ์ตามมาตรการทาง เอส เอ็ม เอส และอีเมลที่ลงทะเบียนไว้ สอง กรณีระบุเบอร์โทรศัพท์บ้านจะขึ้นข้อความว่าระบบ ได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผ่านทางไปรษณีย์ หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้น สอง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้ในระบบตอบกลับ กรณีลงทะเบียนข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง กรณีนี้นะครับสามารถลงทะเบียนใหม่ได้ สาม Call Center ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ กรณีไม่ได้รับอีเมลสามารถตรวจสอบสถานะได้หลังจากลงทะเบียนอย่างน้อยหนึ่งวัน คำถามที่ สิบเอ็ด นะครับ กรณีเข้าไปลงทะเบียนแล้วหน้าจอแสดงข้อความว่าดำเนินการไม่สำเร็จ หมายเลขบัตรประชาชน หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือได้ถูกลงทะเบียนแล้ว ถือว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้วหรือไม่ คำตอบนะครับ หากเป็นกรณีกรอกข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง จะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งกลับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ระบุไว้ ซึ่งสามารถเข้าไปในระบบเพื่อกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้ แต่ถ้าไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งกลับและลงทะเบียนใหม่ หากมีข้อความดังกล่าว หมายความว่าลงทะเบียนสำเร็จแล้ว ให้รอผลการพิจารณาแจ้งกลับทาง เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล ตามที่ท่านลงทะเบียนไว้นะครับ คำถามข้อที่ สิบสอง นะครับ ขอยกเลิกลงทะเบียนไปแล้ว สามารถกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้ไหม คำตอบนะครับ ไม่สามารถกลับมาลงทะเบียนใหม่ได้ เพราะถือว่าได้ยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลงตามคำขอยกเลิกลงทะเบียนแล้ว คำถามที่ สิบสาม ใช้เบอร์โทรศัพท์ของคนอื่นมาลงทะเบียนได้หรือไม่ คำตอบนะครับ สามารถใช้เบอร์โทรศัพท์ของคนใกล้ชิดมาลงทะเบียนได้ แต่หนึ่งหมายเลข สามารถใช้ลงทะเบียนได้กับ ห้า คนเท่านั้นนะครับ คำถามที่ สิบสี่ นะครับ ลงทะเบียนไปแล้ว และได้รับ เอส เอ็ม เอส การลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลตามบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง ต้องทำอย่างไร คำตอบนะครับ สามารถไปลงทะเบียนในระบบใหม่ได้ โดยระบุข้อมูลให้ถูกต้อง คำถามที่ สิบห้า กรณีระบุหมายเลขบัญชีผิด จะแก้ไขได้อย่างไร คำตอบนะครับ กรณีผู้ลงทะเบียนที่ได้รับสิทธิ์ จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการโอนเงินไม่สำเร็จ โดยผู้ลงทะเบียนสามารถดำเนินการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนได้ เพื่อรอรับการโอนเงินในรอบถัดไปนะครับ และคำถามข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ สิบหก กรณีหน้าจอแสดงข้อความว่า ระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านเรียบร้อยแล้ว โปรดรอการแจ้งยืนยันผลทางไปรษณีย์หลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้น ข้อความนี้ใช่ของจริงหรือไม่ ทำไมข้อความถึงไม่เหมือนของคนอื่น คำตอบนะครับ ในกรณีนี้ผู้ลงทะเบียนได้ระบุหมายเลขโทรศัพท์บ้านในขั้นตอนของการลงทะเบียน จึงได้รับข้อความที่แตกต่างจากกลุ่มที่ลงทะเบียนโดยหมายเลขโทรศัพท์มือถือ ที่จะได้รับการแจ้งผลผ่านทาง เอส เอ็ม เอส และอีเมลนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Facebook Fanpage กรุงไทยแคร์ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ